เอ๊ะเมื่อกี้กระทบชิ่งไปที่ในส่วนของ
บ้านป่ารอยต่อใช่ไหม
บ้านป่ารอยต่อก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐไง
ค่ะ
นักข่าวก็ไปเจอทางด้านพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนักข่าวถามเลยตกลงมีใบสั่งสอยคุณเศรษฐาไหมอะนะตกลงเนี่ยมีใบสั่งหรือเปล่าทางด้านพลตำรวจเอก
อืม
พัชรวาทตอบยังไงฟังดูครับ
เพราะส่วนใหญ่เราก็เป็นนี้อยากให้ท่าน
แต่เชื่อมโยงไปถึงของพลเอกประวิตรด้วย
แต่ท่านเป็นน้องชายท่านทราบไหมคะตรงนี้ว่าท่านพลเอกประวิตรโดนกล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังตรงนี้อยากให้ท่านช่วยแก้ข้อกล่าวหานี้นิดนึงอะค่ะว่าเพราะส่วนใหญ่เราก็เป็นสวทหารที่อยู่กับพลเอกประวิตรหมดเลยอะค่ะ
ผมว่าต้องถามสวมากกว่ามั้ง
แต่สังคมเขามองไปแล้วว่าเป็นใบสั่งมาจากท่าน พลเอกประวิตรอะค่ะตรงนี้
ไม่ทราบ
ท่านพัชรวาทคะตอนนี้ท่านพลเอกประวิตรยังติดต่อสว ที่
คำถามแรกนะฮะบอกว่าพลเอกประวิตรอยู่เบื้องหลังใช่ไหมไม่ทราบ
อะค่ะ
ไปถามหัวหน้าพรรคสิ
อ้าว
นะฮะ ถามย้ำนะฮะว่าส่วนใหญ่เนี่ยสวเป็นทหารนะพลเอกประวิตรอยู่กับพลเอกประวิตรอยู่กับพลตำรวจเอกพัชรวาทเนี่ยนะฮะก็บอกไม่รู้ไม่ทราบ
ค่ะ
นะแค่นี้แหละ
ไม่รู้อยากรู้ต้องถามหัวหน้าพรรค
ใช่
ต้องถามลุงป้อมไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่แม้ว่าจะมีการบุกทลายนะหรือว่าจับกลุ่มกลุ่มต่างด้าวที่หลบหนีเข้ามาจะเป็นที่กรุงเทพมหานครจะเป็นที่ทางต่างจังหวัดเองก็ตามเนี่ยณวันนี้เราเห็นกลุ่มแรงงานต่างด้าวเนี่ยหลบหนีเข้ามาแล้วก็มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งทางด้านของตำรวจนะคะผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองพร้อมกับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนออกตรวจสอบแหล่งที่พักแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามาแล้วก็เข้ามาโดยผิดกฎหมายมีการบุกไปในพื้นที่เขตบางบอนนะคะเพราะว่าได้รับทราบว่ามีกลุ่มแรงงานต่างด้าวเนี่ยลักลอบเข้ามาแล้วก็ไปอาศัยอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งที่เขตบางบอนพอเดินทางไปตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีอาคารพาณิชย์2คูหาพอเจ้าหน้าที่แสดงตัวว่าเป็นพนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะปรากฏว่ากลุ่มคนแรงงานกลุ่มนี้ใช้วิธีคือล็อกประตูแล้วก็ไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบที่สุดแล้วเจ้าหน้าที่สามารถทำลายตัวกุญแจแล้วก็บุกเข้าไปตรวจพบ ทั้งหมด13รายนะคะจึงจับกุมพร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนำตัวทั้งหมดส่งไปที่ทางด้านของสน.บางขุนเทียนในการดำเนินคดีแล้วก็มีการรวบรวมเรื่องของพยานหลักฐานสำคัญก็คือว่าต้องมีการขยายผลเพราะคนเหล่านี้คงไม่ได้เข้ามาด้วยตัวเองและเราเห็นข่าวบ่อยครั้งว่ามันมีนายหน้าที่เป็นคนไทยเนี่ยแหละที่เป็นคนพาเข้ามาแล้วก็หลังจากนี้ไปก็คงต้องมีการดำเนินคดีรวมไปถึงให้ความช่วยเหลือในการพักพิงก่อนที่จะผลักดันกลับไปที่ประเทศของตัวเองค่ะ
นั่นแถวบางบอนนะแถวบางบอนแต่เมื่อวานเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าแถวแถวนวมินทร์นะคันนายาวไปจนถึงบึงกุ่มเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะก็ลงไปจับกลุ่ม คนต่างด้าวเหมือนกันนะ คนต่างด้าวที่มาทำอาชีพที่เขาพึงสงวนไว้คนไทยเนี่ยนี่
จ้ะ
ขายผลไม้
อืม
นะครับบอกมีรถซาเล้ง2คันแผงค้า1แผงแล้วก็หนีไปได้1รายเมื่อวานนี้เขาบอกว่าพอตำรวจลงเนี่ยนะโอ้โหพวกนี้ซิ่งซาเล้งหนีนะ ซิ่งซาเล้งหนี นะ
เอา
เฮ้ยแล้วตำรวจตามจับไม่ทันเหรอ
ตำรวจตามจับมาได้ซาเล้ง2คันฮะแล้วก็แผงค้าอีก1แผงหนีไปได้1ราย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยครับเขาขยายผลไปตามจับกลุ่มตัวที่บ้านเช่าในละแวกดังกล่าวจนครบ4รายแบ่งเป็นลาว1รายนะฮะสัญชาติเวียดนาม3รายมีการสต็อกขนุนผลไม้อื่นไว้ที่บ้านเพื่อเตรียมนำขึ้นรถซาเล้งไปตระเวนขายด้วยนะฮะ ซึ่งการถูกจับทั้งหมดนั้นมีหนังสือเดินทางให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับพบว่าได้รับการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเพื่อการท่องเที่ยวซึ่งไม่สามารถทำงานในราชอาณาจักรได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเร่ขายผลไม้เนื่องจากว่าการเร่ขายสินค้าเป็นงานต้องห้ามคนต่างด้าวเนี่ยไม่สามารถทำได้นะมีความผิดโทษเนี่ยนะครับก็คือว่า1ละปรับ 5,000 ถึง 50,000 บาทนะครับแล้วก็ตัวนายจ้างปรับสูงสุดถึง 100,000 บาทจึงทำการจับกุมตัวต่างด้าวทั้ง4รายส่งพนักงานสอบสวนสน.โครครามพื้นที่ที่เกิดเหตุดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อืม
นะฮะ นี่เดี๋ยวนี้เนี่ยเรียกว่าระบาดกันไปทุกอาชีพแล้วนะสำหรับแรง่งานต่างด้าวนี่ขายผลไม้เนี่ย
อืม ใช ค่ะ
ก็เอาแล้ว
แล้วมันอยู่ใน40อาชีพต้องห้ามของแรงงานต่างด้าวที่ห้ามทำด้วย
นะ